ลุงปุ้ม
ฮะ
อยู่ในการเมืองมา 20 กว่าปีเนาะหรือ30 ปีได้ไหมคะ
30 30
30 ปีเนี่ย ต้ารู้สึกนะ
เข้าเข้าออกออก
เข้าเข้าออกออกใช่ไหมแต่ต้ารู้สึกว่าการหาเสียง
อืม
แคมเปญต่างๆของปีเนี้ยที่เราหาเสียงกันนะตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมมาจนถึงตอนนี้แล้วเราจะเลือกตั้งใหญ่วันที่ 14 เนี่ยเหมือนมันพลิกโฉมการรณรงค์เลือกตั้ง หลายร้อยปีของประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
อ๋อมันเป็นทั้งโลกอะครับ
ทั้งโลกเลย
ปะตะเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เขาเรียกอะไรอะโซเชียลมีเดียไง
อ๋อ
อ่าแล้วก็
อ๋ออ๋อ
ดีเบตเยอะด้วยเนาะ
อืม
ใช่เยอะมากบางคนเนี่ยไม่ยอมติดป้ายเลยบอกไม่ต้องติดป้ายหรอก
อืม
ทำ TikTok ทำโซเชียลทำ Facebook ทำอะไรอย่างเดียว
จริงป้ายน้อยลง
การลงทุนก็ไปลงทุนตรงนั้น
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็คือติดป้าย ป้ายจะไม่แข่งกันแบบหนักๆเหมือนเมื่อก่อน ใช่ไหมแต่บางทีพรรคใหญ่บางพรรค บางจุดก็ยังไม่มีป้ายเลยแต่พวกผู้สมัครเขาไปพึ่งโซเชียลเยอะ
ค่ะ
เพราะเห็นว่าโซเชียลเนี่ยเข้าถึง
อืม อืม
ป้ายเนี่ยถ้าเกิด คนไม่รู้จักคนผ่านเห็นแต่เบอร์เห็นแต่ชื่อ ก็เห็นหน้าสวยๆหน้าหล่อๆ หน้าเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่รู้จักว่าใครก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ถ้าไปใส่ตัวหนังสือเยอะๆใช่ไหมฮะคนก็อ่านไม่ทัน
อืม เออไม่จับด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นป้ายที่เห็นอยู่อย่างเช่นจริงๆแล้วคนที่เก่งสมัยก่อนเนี่ยก็อย่างพลตรีจำลองศรีเมืองเนี่ยเอาเข่งมาทำป้ายอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออเออ จำได้ไหมยมีเข่งด้วย
จำไม่ได้ยังไม่เกิด
หรือยุค พลังธรรมยุคคุณทักษิณแรกๆก็จะมีเรื่องป้ายแล้วข้อความใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็พรรคต่างๆก็จะมีข้อความใหญ่นี่คือให้เห็นนโยบายอย่างวันนี้คราวนี้
อืม
ไม่ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างเพราะว่าไม่ได้ลำเอียงเข้าข้างพรรคใดพรรคหนึ่งนะแต่อย่างก้าวไกลเนี่ยเขาเขียนละเขาเขียนสั้นๆ
อืม อืม
กาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศ
อืม
อ่ะเปลี่ยนยังไงคุณก็ต้องไปถามกันเองแต่เขาจะไม่ลงรายละเอียดบางคนก็จะแข่งกันที่ตัวเลข ถูกไหมครับจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ฉันให้บำนาญ 3,000 ไอ้อีกคนบอกฉันจะทำให้เป็น
อืม
7,000 จะเป็น 700 จะเป็นอะไรก็เต็มตามผมเห็นแม้กระทั่ง อะไรนะหม้อ เตาแก๊ส อะไรหม้อหุงต้มแต่150 บาทอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
จะคุมคือมันมีอะไรหลากหลายมากแต่ว่าถามว่าผิดจากเดิมไหมผมคิดว่าผิดจากเดิมเพราะว่าสิ่งที่เรียกสองแรกสองอันก็คือหนึ่งคือโซเชียลมีเดียคนจะไปสื่อสารกันทางนั้นเยอะ ใช่ไหมฮะอันที่สองก็คือแข่งกันเรื่อง ความเป็นประชานิยม
อ๋อ
คือหมายความว่าใครอยากได้ตัวเลขไหน
อ๋อแจกแจกเออ อืม
อย่าง ผมเกษียณแล้วผมก็บอกว่าเอ้ย 3,000 บาทน่าสนใจนี่ใช่ไหม
อืม
แต่คนที่มีบัตรประชารัฐก็ถ้าอยู่ในเงินอยู่ในบัตรนี้ ก็ดีอะไรพวกเนี้ยสมมตินะอันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ
มันก็จะเป็นกลุ่มคนไป ใช่ไหมฮะแม้กระทั่งพรรคของ พูดได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้
ได้
อย่างเพชรพรรคของคุณน็อตกองสลากไอ้กองสลากพลัสอย่างเงี้ย
อ๋อเปลี่ยนพักเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
พรรคเปลี่ยนเนี่ยแกก็พูดเรื่อง นู่นเรื่องนี่เรื่องจะไม่ให้โกงตรงนั้นไม่มีการพนันอะไรออนไลน์อะไรนะครับหรือว่า ลอตเตอรี่เพิ่มหรือเงินประกันเงิน อะไรต่างๆเนี่ยแกก็ประชานิยมแกสุดๆเลยนะเพราะว่าผมวันนี้ผ่านเห็นป้ายรุ่นใหม่ของแกนะครับ
ค่ะ อ๋อจะยังไม่เห็น
ส่วนคนอื่นเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วโค้งสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะย้ำเบอร์
อ๋อใช่
คือจริงๆแล้ว
ช่วงนี้อ๋อ
ช่วงแรกเนี่ยจะต้องเป็นช่วงที่พูดว่า นโยบายอะไรอะไรพวกนี้แต่จะเห็นได้ว่าน้อยลงเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คนอย่างป้ายเมื่อก่อนเนี่ยจะพยายามแนะนำตัวว่าฉันเรียนจบอะไร
อืม
อืม
แต่คนได้ค้นพบแล้วว่า คือคนขับรถผ่านก็ผ่านไป
อืม
ใช่ไหมฮะคนขับรถติดก็นั่งมองหน้าอีนี่ก็เบื่อไป
อืม
<laughs> ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่เลือกฉันไม่เลือกแกอยู่แล้วอะไรพวกนี้ก็จะมีชาวบ้านหลายประเภท
จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้น มันมีหลากหลายแล้วก็คนไปขนส่งมวลชนอย่างเงี้ยสมมติคุณตาป้าตาป้าเข็มขึ้น BTS อย่างเงี้ย ไอ้ค่าป้ายข้างถนนไม่มีความหมายแล้วถูกไหม
อ่าใช่เพราะว่าเราก็อยู่แต่ข้างบนอืมอืม
นอกจากลงตรงสถานีนั้น ท่านก็ไม่สนใจแล้วป้ายอย่างนี้ก็ราคาแพง
ค่ะ เออ
โซเชียลมีเดียเนี่ยพูดตรงๆว่า
เออ
ถ้าไม่มียุทธศาสตร์ก็เข้าถึงยากเหมือนกันนะ
เออใช่
ทั้งสองป้าก็อยู่ในโซเชียลมีเดียมาใช่ไหมจัดรายการก็ไม่ใช่ว่าคนจะมาดูทั้งหมด
ค่ะ
แต่ต้นทุนมันถูกกว่าเยอะ
ถูก ค่ะ อ่า
อืม
ถูกไหมฮะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยป้าเข็มก็เพิ่งคุยนะว่าเอ๊ะบางพรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคบางพรรคที่เราเห็นโอ้โหดังในโซเชียลมีเดียถ้าเข้าไปนี่เห็นเนี่ยเราเอ๊ะเขาดังจริงๆไหมหรือว่าดังเฉพาะในโซเชียลมีเดียเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ
อืม
อ๋อไม่รู้หรอกเพราะว่าบางคนก็เคลมว่าล้านวิว
ไม่รู้หรอ
TikTok มีคนดูล้านวิวแสนวิว
เออ เออ
เราก็เอานี้เราสามคนนะชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
อ่า
ผมก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟเนี่ย
ค่ะ
บางทีดูไปเอ๊ะ
เบรนเวกคุณแม่ชอบทานค่ะ
มาเบรนเวก
อ่า
ขอบคุณฮะโฆษณาแฝงแล้วต้องเบรนเวกเบรนเวก <laughs> แต่ว่าจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ว่ามัน พูดกันตรงๆว่าปั่นไลค์
อื
ปั่น
ม
ไม่
อะไร
ปั่นยอด
แล้วของ
ต่างๆเนี่ย
วิว
TikTok อ่ะมันเป็นคนต่างชาติต่างด้าวด้วยปน
อืม
อ้าว
ด้วย
ก็ดังในพม่าจะผิดยังไง้
มัน โอ มันไม่มีผลไง
ดังพม่าคนไทยแต่จริงๆเนี่ย เรื่องปั่นหมายความว่าจ่ายเงินเพื่อให้มีคนมาไลค์เนี่ยอันนี้ต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายนะ
อืม
อันนี้โซเชียลมีเดียก็ คนผู้สมัครก็ต้องระวังนะเพราะโซเชียลมีเดียมันจับได้อย่างสมมติผมบอกว่าผมทำ1,000 ป้าย
อืม
100 ป้าย แต่จริงๆผมทำ1,000 ป้ายเนี่ย คนจะนับได้ไหม นับยากกว่านะ
อืม
แต่โซเชียลมีเดียเนี่ยคุณไปบอกว่าซื้อไลค์100,000ไลค์
อืม
มันปรากฏ
อืม
เป็นข้อมูล
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องรายงานหมดมันก็มีข้อดีข้อเสีย
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดโซเชียลมีเดียมันก็ได้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเล่น Facebook
อืม
บางคนก็ต้องไปเล่น LINE อย่างผู้ใหญ่หน่อยก็จะเล่น LINE ใน LINE กลุ่มก็ ถ้าเข้ากลุ่มไหนก็จะปวดหัวเพราะว่า
เออ
นะ
สวัสดีวันจันทร์
หันหน้ามอง
สวัสดีวัน
สวัสดีวัน
กัน
จันทร์
จันทร์
เออนะคะ
สวัสดีสวัสดีวันจันทร์
แต่ลุงปุ้มคะ
เสียใจคนนั้นเสียใจใครพ่อ
ไม่จะบอกอย่างนี้
เออเออเออ
เสีย
ในไลน์อ่ะผู้ใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยอ่านของคนอื่นเขาจะตั้งใจเขียนของเขาอ่ะเขาจะเขียนแต่ของเขาแล้วเขาก็ไหล
เออ เขาจะอ่านคนที่อยู่ในกลุ่ม อ๋อให้คนอื่นอ่าน
ทุกคนก็จะเขียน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 นี่ฉันมีประสบการณ์ตรง
อ๋อแต่อย่างนี้ค่ะ
สื่อสารทางเดียว
อย่างนี้
ใช่
ผมส่งสติกเกอร์อย่างเดียว
เออเออเอออ๋อ